บักคำใส
ครับ
ปีนอีหยังอีกแล้วนั่น
ปีนต้นกล้วยครับ
ฮะ
ครับ
ปีนต้นกล้วย
ครับ
มันปีนได้ซัมบ่
ปีนได้อยู่ครับ หางยากนี่แหละครับ
โอ้ สิตัดกล้วยบ่
ครับสิตัดกล้วยลง
โอ้ยน้อปีนต้นกล้วย
ครับ
ตัดแล้วนี่ฮ้องเพลงให้ฟังแหน่เด้อ
โอ้อยากฟังเพลงบ่ครับ
แม่น
ครับ ดังใบตองบ้านป่า พลัดถิ่นมาเป็นใบตองกุง ห่อแรงงานมาจากบ้านทุ่ง ฝากคนตึกสูง จ้างไว้ใช้สอย อาศัย ข้าวแกง เป็นข้าวแลงในห้องน้อยน้อยยามแลง แสงตะเวนคอย คิดฮอดคนคอย อยู่ทางบ้านเฮา ป่านนี้คนทางบ้าน ห่มแสงจันทร์อุ่นพออยู่ไหม ห่วงจน อดวันบ่ได้ ดังใบตองไว้ ยามต้องลมหนาว อดทน สากอน หนี้สินผัดผ่อน ยังบ่บางเบา ต่อสัญญา อีกหนึ่งลมหนาว ให้พรุ่งนี้เช้า อยากยืนสู้ต่อ